พาลูกผ่านไปไหมไอ้มอนมันเลี้ยงลูกนะครับอย่าให้มันออกมาเลี้ยงข้างนอกเลี้ยงลูกอ่ะ ไอ้มอนเลี้ยงไหมไอ้มอนเปิดเข้ามาแล้วเป็นผลไหมไม่เป็นไว้ยังไงว่าวันนี้สัตว์เข้าไปลูกติดแผงยิงเหล็กออกไป โอ้โห ถูสีละงานนี้ใครหลุดใครรู้ <laughs> นะครับ
เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกออกก่อนครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหเฮ้ยเรียบร้อยไหมโอ้โห
เล่นเล่นเล่นบอลเล่นบอลเล่นบอล ได้บอลเดินเข้าไปดิ
บอกมานี่บอกกูไม่ต้องการลูก corner เว้ย เปิดเข้ามาแล้วว่าไงเฮ้ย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 บนเบี้ยเฮ้ยบนเบี้ยเฮ้ยประตูบอกกูรับผิดเฮ้ยไอ้มอนว่าไงไอ้มอนเลี้ยงไว้ไอ้มอนบอกยิงแล้ว
ครับ เร็วๆสามห้าหนู
ประตูบอกกูเปี้ยงเอาไว้กูไม่ไหวไว้ติดใครติดมันนะ เอาว่าไงไอ้อากอมึงตายแน่มึงมึงเจอตายมึงตายมึงตายแน่
ไปบอกแล้วมอนเข้าไป
อ่าตรงนี้นะครับ เหลืองได้ลูกนะครับเหลืองได้ลูกกรรมการบอกว่าให้เหลืองนะลูกนี้มันเป็นเกินยันนะครับ ผูกรองเท้าให้เรียบร้อย เฮ้ยหญิงเหล็กไม่ต้องผูกไว้ให้รองเท้าลอยติดหน้าไปเลย ปีใหม่ทั้งทีเว้ยเอาให้ชายสักหน่อยแล้วถึงข้างข้างขวาหนักๆหน่อยเว้ย ว่ายังไงโดเรมอนไอ้โดเรมอนเปิดให้มาให้อังกอร์ไอ้อังกอร์เดียนมาเดียนมาผ่านลูกไปไม่ได้มึงเจอหญิงเหล็กมึงตายแน่มึงไอ้อังกอร์ เอาว่าไงเปิดผ่านไหมบอกวันนี้เปิดมาแล้วติดอังกอร์อังกอร์เปิดใจเลยโอ้โหลูกนี้บอกหมูที่ผายมึงยิงเข้ามาเถอะกูไม่กลัวหรอกลูกไกลๆ กรรมการให้เอื้อทอน ชุดนี้เล่นบอลเป็นหมดแล้วนะครับ ยิงอ่าเอื้อทอนนี่นะครับ อ่ามอนว่าไงมอนปัดลูกเอ้าตัดเข้ามามึงตายอ่าเอามันบอกเอาไม่หลุดเว้ยวันนี้ว่าไงเปิดไหมเปิดไม่ได้นะครับยังติดยิงเหล็กอยู่ เอาแล้วปึกไม่ผ่าน เดี๋ยวครึ่งหลังนะยิงเหล็กจะไหวเปล่าหน้าดำหมดแดดร้อนนะ พี่บ่าวมีครีมให้เด็กให้เด็กหญิงไหมฮะมีนะมีมีเดี๋ยวมารับครีมลูกกันแดด ลูกสาวตัวเองก็ไม่ใช่เหรอ โอเค ไปเปิดมาประตูบอกมึงเด็กอย่าจับนะมึง
ขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปอังกอร์ดันขึ้นไป ยืนแยกกันดิไปยืนรวมกันดิ
หญิงเหล็กจะเปิดลูกได้หรือเปล่าจะเปิดลูกให้ใครเปิดไม่ข้ามแล้วติดไอ้ไอ้เยอะๆเฮ้ยมาแล้วโอ้โห ประตูมันแน่นอนเว้ยเมื่อคืนมึงไม่เล่นอย่างนี้วะ เมื่อคืนมึงเล่นนี้ไม่แพ้เนี่ย เอาละเว้ยไปที่หนักใจของวังมณีแล้ววังมณีบอกกูทิ่มอย่างเดียวละงานเนี่ยมึง ผ่านหญิงไม่ได้เฮ้ยมึงอย่าไปจับเอวเขาสิไอ้ห่า ไอ้นี่ไอ้ลายเว้ยเบอร์สามแปดนี่เว้ยกระโดดฝาเอวเขาเลยเว้ย
ดันขึ้นไปจะลงมาทำไมดันขึ้นไปได้แยกกันอยู่
เฮ้ยฝ่ายหญิงเนี่ยจับของผู้ชายได้ทุกส่วนนะครับแต่ฝ่ายชายห้ามนะ
วิ่งรับลูก
มึงโดนกฎหมายนะเว้ย เอาว่าไงโดเรมอนเปิดลูกเข้ามากันผู้รักษาประตูมึงเฟี้ยงเลยเฟี้ยงให้เสื้อเหลืองโอ้กูสั่งแล้ว ว่าไงไอ้สามสิบเอ็ดอังกอร์อังกอร์เปิดให้โดเรมอนไอ้โดเรมอนผ่อนให้เบอร์สามสิบหกไหมไม่ผ่านมึงตายแน่มึงไอ้ไอ้ยัง ว่ายังไงเอาเอาลงนี้ออกไปกรรมการให้ใครครับผมมองไม่เห็นอ่ะกรรมการให้วังมณี
อย่ายืนอยู่รวมกัน
นะครับวังมณีเปิดเองเลยหรือเปล่าเปิดแล้วเฮ้ยเรียบร้อยเลยเปิดตัววิ่งเตะเตะประตูไม่ได้นะ เอาแล้วครับมาแล้วเว้ยเฮ้ยวังมณีลูกนี้เป็นไงไม่ไปอีกเว้ยไอ้อ้วนเมื่อคืนมึงเล่นอย่างนี้มึงชนะมาได้ไอ้ฮะ
เดินเข้าไปมันเข้าไป
โอ้โหเมื่อคืนมันไม่ได้อย่างนี้ดิถ้าได้อย่างนี้มึงสะใจแน่ละมึงเอ้ย
เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปรับบอล ก็เตะที่ส่งเข้าดิ
เอาไว้แต่ลูกคนเนอร์ไม่เป็นเว้ยวังมณีเว้ยไม่ได้สอนลูกมุมเว้ยโคตรด่าแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ยมึงยิงเลยกระจายแล้วเว้ยเฮ้ยหลุดเลยเฮ้ยหลุดไปเลยมึงไปเลยไปไปแล้วที่พายแล้วมึงประตูจะไปกู
ไป ขึ้นหน้าเล่นขึ้นหน้า
ผู้หญิงมึงออกมามันจะตบให้คนละทีเลย
แยกกันดิ
ไอ้โดเรมอนโมแล้วดุนมึงกินไหมกินแล้วเฮ้ยเข้าเว้ยเข้าข้างประตูไปแล้ว โอ้โหโดเรมอนวิ่งทั่วสนามเลยเว้ย เอาละเบอร์ยี่สิบแปดของเรื่องไอ้โดอังกอร์มึงก็จ้วงอย่างเดียวเหมือนกัน เฮ้ยไม่ใช่ประเทศมึงนะเว้ยฮะ นี่ผมลงทุนขึ้นเครื่องไปไปจ้างมันมาเลยนะครับเนี่ย ผู้กับผู้จัดการทีมก็บอกก็ไปซื้อตัวมาและแล้วมึงเรียบร้อยเดี๋ยวนะไอ้รุ่นหนึ่งไอ้รุ่นหนึ่งรุ่นสองแล้วไอ้รุ่นสามไม่ได้ มึงเจอน้องเปรี้ยวสองก็มารู้จักกับเบอร์ยี่สิบหกเนี่ย
ส่งดู เล่นบอล
เอาละเว้ยเฮ้ยหลุดไปวะ เดี๋ยวนะมึงไอ้เฮ้ยมึงอย่าไปจับเขานะไอ้ที่พายแล้ว
<laughs>
ไอ้โอ้โหมันเข้าบอลเลยเฮ้ยบอลแล้วที่ไปแล้วเอาแต่ยิงเลยแต่ยิงเยอะหนักเปรี้ยวไว้ยี่สิบหก มันไม่ผ่านเว้ยไม่ผ่านเบอร์ที่เอนี่เว้ยกองหลังน้องเปรี้ยวสอง
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาแยกตัวกันได้อย่าไปยืนรวมกันดิ
เหลือสี่นาทีนะฮะครึ่งแรก
อย่าเดินตามกัน
ไอ้พี่บ่าวเราโหดไปว่าสิบห้านาทีเนี่ย
ไปดิตรงดูเพื่อน
ยิงเอง
เฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ยลูกนี้มึงไม่ได้ยิงไงฮะเขาทำเขาเขาเขาเองมึงไม่ต้องดีใจเลย เห็นเว้ย
เฮ้ยไม่ออกมาไม่โดนตบมาแล้ว
ฟังกรรมการครับ เอาแล้วครับบอกมาดีได้ใจแล้วฮึกเหิมฮึกเหิมไปเข้ามาเฮ้ยมึงอะที่ผ่านแล้วเอาไปยิงเลยเฮ้ยเฮ้ยปะโถไอ้แหวนเข้าตะกลูตัวไปเนี่ย ไปแล้วไปแล้วอย่าลวนลูกอย่าลวนสู้มันลุงบอกแล้วว่าจับมันได้ทุกอย่างจับเอวจับอะไรดึงกางเกงมันก็ดึงได้ แต่มันดึงเราไม่ได้
ยิงเลยยิง
มึงเจอน้องเปรี้ยวสองเอาแล้วมึงเรียบร้อยแล้วเปล่าว่าเฮ้ยเฮ้ยหลุดเลยหลุดดิ อยากให้หลุดสักลูกหนึ่งเฮ้ยไปยังไงเบอร์สามสิบห้าของวังวันนี้วังวันนี้เปิดออกไปให้เอาวังวันนี้ยังได้ลูกอยู่เอาแล้วน้องเปรี้ยวสองวิ่งออกไปแล้วน้องเปรี้ยวผลักเลยผลักมันเลย เฮ้ยน้องเปรี้ยวไม่ใช่ลุงชาด้วยมันผลักจริงด้วย น้องเปรี้ยวสองก็คือน้องเปรี้ยวหนึ่งที่สุดยอดนะฮะ นะครับรักใครชอบใครเชียร์ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับเราไม่ใช่มวย ว่ายังไง เหลือครึ่งหลังเสร็จแน่เหลือหนึ่งนาทีนะเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายครึ่งแรกนะครับ ว่ายังไงวังมณีจะรับได้มาตีให้แตกไปเลยให้มันเสมอกันไปเสมอลูกโทษแน่นอนเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย ไม่ได้ผู้หญิงใส่หัวแล้วมึงเล่นแรงเกินไปเปล่าไว้อังกอ เอาเว้ยเอาเว้ยมึงลุดแล้วมึงตายได้เอาเฮ้ยแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยดอกเปรี้ยวผักมันดิเออน่ะมึงไปยิงใส่เขาทำไมน่ะเอาแล้วเว้ยเรียบร้อยแล้วมึงเฮ้ยเอาเว้ยเบอร์สามสิบตัดลูกใส่เข้าไปเบอร์ยี่สิบแปดว่าไงของเราทอนผ่านไปเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบหลุด เอาแล้วเอาแล้วไอ้นี่เนี่ยเบอร์สามสิบห้าลบลูกเข้ากลางนะครับบอกว่าดีว่าไงแล้วแม่ถอนลุมแล้วลุมไปเลย หมดเวลาครึ่งแรกครับ ไอ้เอื้อทอนสทบอกว่าสทประจวบบอกเขาลูกน้อยอ่ะ เราสนับสนุนนะครับผู้ปกครองทุกๆท่านนะฮะก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณอ่า เออคุณบ่าวนะครับเป็นที่อ่าเป็นเพื่อนนะครับที่ ถ้าไม่มีคุณนี้นะผมเชื่อได้เลยว่าเอื้อทรใจห้าเราเงียบเหงาแน่นอนนะฮะพี่น้องครับนะฮะไอ้ตัวนี้ผมไม่ได้มาโปรโมทและมาโฆษณาให้กับพี่บ่าวนะฮะเพราะว่าอยู่กันมาหลายปีแล้วก็มีเห็น ท่านนี้แหละนะพี่บ่าวนี้แหละเป็นผู้ดำเนินการการจัดการกีฬาแล้วก็ นะครับประสานกับทางเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับก็เห็นว่าคนนี้นะครับเป็นหัวหลัก ที่จะนำพวกเราลูกหลานของเราได้ไปสู่ในอนาคตข้างหน้าได้นะครับ วันนี้หมูท้าแน่นอนหรือเปล่า
ผู้สนับสนุนก็มีนะแต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อเดี๋ยว
ครับครับผู้สนับสนุนเดี๋ยวเราจะเอาไปตอนปิดรายการนะครับเราจะ กราบขอบพระคุณท่าน ไว้วาระสุดท้ายที่มอบถ้วย เกิดการ จัดการแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นได้จากทุกท่าน ทุกหลายฝ่ายด้วยกันร่วมกันนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการนะครับมอบถ้วยแล้วเราจะประกาศ
เดี๋ยว
รายชื่อของท่านนะครับแต่ละคณะที่มาช่วยกันนะครับจัดการ เรื่องงบประมาณครั้งนี้นะครับเราได้ งบประมาณการจัดการแข่งขันกีฬาไร่ขิงครับนะครับกิจกรรมการแข่งกีฬาฟุตซอลครั้งที่หกนะฮะในวันนี้นะครับเป็นงบเงินงบประมาณนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับรวมทุกรายการนะครับท่านก็สนับสนุนนะฮะถามว่าบางท่านบอกว่าเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาทนี่เยอะไหมเยอะนะฮะแต่จริงๆเราก็ใช้จ่ายคณะกรรมการเราก็ต้องมีค่าตอบแทนเขานะฮะและทางบำรุงสนามเราก็ต้องมีให้นะเพราะฉะนั้นแล้วทางเทศบาลได้เล็งเห็นแล้วว่าทางนี้นะครับได้ส่งเสริมกีฬานะครับเสริมสร้าง เด็กเยาวชนรุ่นนี้เกิดขึ้นขึ้นมาได้นะครับก็เพราะว่าทางเทศบาลให้การสนับสนุนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับจากคณะทีมงานเทศบาลทุกๆท่านด้วยและเจ้าหน้าที่ที่การจัดการแข่งขันครั้งนี้และคณะกรรมการทุกๆท่านครับขอบคุณด้วยนะครับ
ดูทีมหญิงเหล็กนะ
นักกีฬาทั้งสองฝ่ายพร้อมครับเชิญนะ มาเพื่อทอนและสทเป็นว่าไงสทประจวบสินทวี หนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยบาทที่หายแล้วมึงเฮ้ยวังมณีมึงตายแน่ ถ้าเจออัดฉีดเข้าไปก็เรียบร้อยแล้ว วังมณีว่ายังไงจะรักษาแต้มได้เปล่าหรือยังก็ยังไม่รู้หญิงเหล็กบอกขึ้นสู้แล้วพร้อม รับเล่นแล้วนะครับตอนนี้ เอาว่าไงว่าไงเฮ้ยเปิดมาเบอร์ยี่สิบแปดเปิดมาติดนะครับบางมณีบางมณีเปิดลูกให้เบอร์สามสิบห้าสามสิบห้าไปไหมไอ้โดเรมอนอ่าโดเรมอนโดนไปดอไปแล้ว บอกวันนี้นี่ใจถึงนะครับเปลี่ยนตัวให้เลยนะฮะ กรรมการบอกออกครับ ว่าไงบอลนี้เปิดได้ลูกแล้วว่าไงบอลนี้พาเข้าไปด้วยเบอร์สามสิบสาม สามสิบสามผ่านไปบอลนี้เปิดเข้ากลางติดนะครับติดยิงเลยว่ายังไงน้องเปรี้ยวมึงอ่าน้องไอ้เบอร์สามสิบสามยังอ่านะครับ ดูสีนะครับน้องเปรี้ยวฟุตสู้หน่อยลูก ไม่น่ารอดแล้วนะครับบอกตีหน้าประตูแล้วบอกกูชิบหายแล้วยิงเลขเบอร์ยี่สิบแปดจริงด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับมันจะเซฟได้ไม่ทราบไม่รู้นะครับตอนนี้
เขี่ยยิง เขี่ยยิง เลย
เรียบร้อยไหมโอ้โห ไอ้นี่นะว่าไง เอาเลยผู้รักษาประตูไอ้ลูกเพี้ยงเลยกูบอกให้มาเอาแล้วว่าไงน้องเปรี้ยวเฮ้ยเรียบร้อยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยนะครับ ลูกนี้นะครับการเอ่อผิดพลาดของผู้รักษาประตูประกบลูกไม่ได้นะครับ เปลี่ยนตัวได้เอ่อเปลี่ยนตัวได้นะลูกนะถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนนะลูกนะอย่าเถิบอย่าฝืนกันนะครับนะ กรรมการอนุญาตนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ลงทุนแล้วเว้ยประตูบอกกูเฟี้ยงแล้วกูหลับตาเอาเอาเลยเว้ยไปไปไหมเอาเอาเอาเฮ้ยประตูบอกเฮ้ยเอาเฟี้ยงเลยเฮ้ยที่ผายเราตายกันไปข้างเลยเว้ยงานนี้เว้ยมึงได้มากูเฟี้ยงไป <laughs> เอาละครับเป็นผู้นักเล่นลูกนะครับเอื้อทอนนะฮะ เอื้อทอนออกมามาให้นะครับแล้วก็ออกไปนะก็โดนสกัดลูกไปจากโดเรมอนนะฮะ อ่าโดเรมอนนี่ลงมาใหม่นะครับโดนโดนโดนแล้วก็ระเบิดกลับมาได้โดเรมอนไปลูกเข้ากลางโอ้โหลูกนี้บอกเฮ้ยมึงยาที่ไว้ให้กูรู้ก่อนค่อยเปิดมา เอาละว่าไงเอาละเฮ้ยผ่านไหมสิบผ่านแล้วมึงโอ้โหไอ้นี่บอกเบอร์สามเจ็ดบอกเอาไว้ไม่ได้เว้ยชุดนี้อ่าอ่าได้ถูกต้องครับต้องขาแตกก่อน โดนนี่แล้วนะครับ
ไม่ได้อะ
คุณ เลยเลย คุณมานี่
ประตูวังมณียังไม่เป็นนะฮะยังไม่เป็นกรรมการชี้แจงด้วยนะครับ ประตูเปลี่ยนตัวเลยนะครับประตูเขาเปลี่ยนตัวใช่ไหมฮะ อ้าวใส่ได้เลยไม่ต้องเสื้อไม่เป็นไรครับพลศรี
ไม่แนะนำนะแนะนำนะ โทษ
ลูกนี้เป็นจังหวะสองนะฮะ ลูกสองจังหวะนะครับ ถ้ายิงเออไม่เข้านะครับต้องแตะลูกแล้วนะฮะคนนี้แตะคนนี้ยิงได้นะครับว่าไงอ้าว
แต่บอบ
เหยียบเบาๆ เหยียบเบาๆแล้ววิ่งใส่เลย
เขี่ยเบาๆแล้ววิ่งใส่เลยใครวะเนี่ย
เหยียบเบาๆวิ่งใส่
แม่มึงเอ้ย เฮ้ยยังไงลุงชาตัดฉีดด้วยดีกว่าเว้ยจับสมน้ำหน้าวังมณีมัน เฮ้ย
ตามเลยลูกจี้เลย
อ่าปล่อยให้เดินเลยมาเดี๋ยวมาบอกกูเลี้ยงลูกก่อนเดี๋ยวมึงออกมาเลี้ยงลูกข้างถนนเลยนะไอ้มอน บอลบอกเปิดไปเอาแล้วเว้ยว่าไงเอื้อทอนได้ลูกแล้วมีโอกาสไม่มานะไม่มาไม่รู้ว่าจะหมดลมหรือเปล่าไม่รู้เอาว่าเอาไอ้เรือเดินไปสามสี่โอ้โหมึงเอ้ย ถ้าแผนหน้าเอื้อทอนดีหน่อยละเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตูวังมณีเพิ่งจะดูดลมมาไม่หายมันไม่เป็นเรามึงยิงไกลๆก็เข้า ไอ้นี่เลี้ยงแล้วครับเอามึงส่งให้ประตูมึงตายเอา ประตูบอกกูหน้าสู้ไม่ได้แล้วมึงเห็นไหมนะ แม่ผมอยากให้เอื้อทอนตัวหน้าดีๆนะซักวังมณีสักหน่อย อ่าเปิดลูกไกลให้โดเรมอนเดี๋ยวโดเรมอนลงมาลงมาไปเลี้ยงไอ้นี่โอ้โหไม่ต้องกลัว ไอ้นี่เลี้ยงลูกเก่งครับ ไม่รู้พ่อแม่มันเป็นอะไรไม่รู้ เอาแล้วติดไอ้โดเรมอนดิไอ้โดเรมอนมันจิ้มแล้วโอ้โห เวลาเหลือแปดนาทีนะลูกยังยังทำได้นาทีละลูกเพื่อทอน เออไปเลยไปลูกก็โถ จับได้ลูกเอาบอลเอามือตบเลยกรรมการไม่เห็น กรรมการผู้หญิงอนุโลมนะฮะให้มือตบได้ ตบไอ้คนเล่นน่ะ โดเรมอนว่าไงโดเรมอนเปิดเข้ากลางให้เบอร์สามสิบหกกองนี่และไอ้นี่ว่าไงไอ้ว่าไงสามเม็ดสามเม็ดบอกกูใจดีเว้ยกูไม่ยิงเว้ยผู้หญิงกูไม่ทำไม่ใช่มึงไอ้ห่า เอาไอ้มอนบอกกูไม่เลี้ยงกูก็เลี้ยงให้ผู้หญิงกวดให้เหนื่อยก่อนเดี๋ยวกูค่อยยิงทีหลัง โดเรมอนเปิดลูกวิ่งเข้ามาเลี้ยงไปไปไปไอ้ไอ้เอาว่าไงเอาแล้วเว้ยโอ้โหโอ้เอา นะครับเดี๋ยวมึงเจอน้องเปรี้ยวสองมึงจะรู้จักเบอร์ยี่สิบหกนี่นะมึงเดี๋ยวนะ
ไปเลยใส่เลยใหญ่กว่า
หมอมานีบอกว่าตอนนี้กูจับแลบละ เจอกองหลังเอ่อทอนพิงหมด ไอ้น้องเปรี้ยวไปไหนเปลี่ยนตัวได้น้องเปรี้ยว
ห้าร้อยห้าร้อย หลังไม่เอาไปข้างหลังไง
แล้วเฮ้ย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 ว่าไง วังมันนี้ยังเป็นโอกาสไหมโอ้โหเฮ้ยประตูแน่นอนจริงถ้ามาเล่นเมื่อคืนนี้ไม่แพ้แน่ ชกเป็นด้วยนะครับชกบอลนะครับไม่ได้ชกคน ไม่เป็นไรผู้ชายล้มไม่ต้องเป่ากรรมการไม่ต้องไม่ต้องเป่าให้ ไม่เป็นไรไม่แห้งมันออกเอง ลุงเห็นอยู่ไม่โดนมือหรอกโดนแขน
โดนหน้าด้วย
เฮ้ยว่าไงเฮ้ยเรียบร้อยแล้ว โอ้กูมันไส้มึงเหลือเกินไอ้วังมณีเนี่ย เฮ้ยห้าร้อยเร็วเออทำมึงทำไม่ได้ ลุงชาญเชียร์เว้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงจับได้ดึงได้อะไรแล้วบอลเรื่องเลย กรรมการห้ามเป่าผู้หญิงนะครับ อ่าลุงชาญเอาเลยไปดิไปดิไปดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเลยเตะรวบหลังมันนะ ปะโถเอาสิรวบมันเลยโอ้ปะโถ รวบมันเตะไปดิไป <laughs> ที่ผายแล้วพักมวยแล้วผม เฮ้ยเอาดิเอาเลย เอ้ยเอ้ยไปโอ้โหเฮ้ย เอ้ย กรรมการไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้เสื้อเหลืองชนผู้หญิงครับ ผมจะให้กรรมการเป่าให้เข็ดไอ้พวกเนี้ย อ่ะเอามาในเกมครับวันนี้ก็ถอดเปิดรู้สึกว่าจะหนักอกหนักใจเพราะว่าเมื่อคืนนี้เล่นแดดแดดมันล่มวันนี้แดดร้อนไม่ไหว นะครับสุภาพสตรี อ่ะ เหลือสี่นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่วันนี้วันนี้นำไปสามแล้วนะครับ กรรมการเป่าเลยนี่แน่ถูกแล้วมันเตะผมเห็นครับกรรมการครับ ใช่ครับมันไม่เล่นบอลครับมันเล่นคน กรรมการเป่าเลยครับ ถูกแล้วครับกรรมการผมเห็นมันเตะครับใช่ครับ เฮ้ยเปิดแล้วว่าไงเฮ้ยเอ้ยน้องเปรี้ยวแน่นอนเว้ยเอาละเว้ยวันนี้ยังไงวันนี้ล็อกหลบหลบไหมมึงหลบไหมมึงตายไอ้ไอ้ผู้รักษาประตูเป็นนี่ว่าไม่ยอมรับบอลด้วยกลัวแฮนด์บอล เอาละเว้ยสามสิบห้าวันนี้เปิดมาแล้วว่าไงยิงแล้วกูฮึดสู้แล้วยังไงกูขอลูกห้าร้อยอย่างนี้เฮ้ยยิงแล้ว เอาเลยไปดิดึงดิเตะหลังมันเลยโอ้ย นั่นละพักมันออกไป อย่าไปฟังทานเปล่านะครับนะทานพูดเล่นนะฮะ เอาเลยครับเปิดลูกเขาว่างานกับทีมบีบีเปิดลูกมาเอาแล้วครับไม่ไปแล้วลูกนี้ออกแน่นอนนะฮะ ยังไม่ออกครับลูกนี้ฟังกรรมการนะครับถ้ากรรมการไม่เป่าไม่ออกนะฮะ เรียบร้อยนะครับเป็นผลงานของวังมณีครับ
ตอนนี้นำไปสี่ประตูต่อศูนย์
อ่ะ เฮ้ยยิงเหล็กวังมณีสองลงชานตบได้เว้ย ตั้งใจเล่นลงไปต้องไม่ต้องแพ้ไม่ต้องกลัวเฮ้ยกรรมการใช่ใช่ไอ้ไอ้เสื้อเหลืองฟาว ไม่ได้ ใครฟาวเขากรรมการเนี่ย เปิดไปเลยโอ้โห เดี๋ยวจะมือไอ้หมู เอาละเว้ยลูกนี้ห้าร้อยว่ายังไง และแล้วก็หมดเวลาไปนะครับไม่ต้องเสียใจลูก ไปกับอ่าไปสัมผัสมือกันคนหรอกนะ นี่การสัมผัสมือนะถ้าเราเล่นกับผู้หญิงเราต้องยกมือไหว้ขอโทษกันนะลูกนะ ไหว้เขาก็บอกพี่ขอโทษด้วย เสื้อเหลืองต้องยกมือไหว้ฝ่ายหญิงกันนะลูกนะ เพราะว่ามันไปเตะเขาเมื่อกี้กูจับได้เออยกมือไหว้เขาไหว้เขาไปนั่นน่ะถูกแล้ว อ่านะครับเสื้อเอาไปเลยครับนะครับเพราะว่านายกแจกแล้วเอาไปเลยลุงชาญให้นะครับของนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมนะฮะ คู่ต่อไปครับนะครับน้องซันโรนะฮะพบกับเอื้อทร อ่าเอื้อทรฮะ ออกมานี่เลยใช่ไหมอ๋อชุมชนวังมณีเอ่อชุมชนนาพูดพบกับชุมชนวังมณีรุ่นสิบสามปีครับ ชิงที่สามนะฮะ ชุมชนท่าพูดพบกับชุมชนวังมณีรุ่นสิบสามปีครับรุ่นนี้ก็สนุกนะฮะ
ถ้วยรางวัลนะฮะ
อ่านะฮะ คู่นี้นะครับเออคู่ชิงที่สามนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดชนะได้ที่สาม แพ้ก็ที่สี่ แต่ที่สี่ก็มีรางวัลเหมือนกันแต่ก็อยากให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเล่นนะฮะ ถึงว่าจะแพ้ชนะยังไงนะครับการกีฬาเป็นหลัก เขาบอกว่าชนะไว้ก่อนเป็นต่อนะฮะก็อยากจะ ยังไงขอขอบคุณมากนะครับสำหรับกองทุนการจัดการครั้งนี้นะฮะโดยได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบบาทด้วยนะครับจาก ทางคณะนะครับของทางเทศบาลนะครับกับการแข่งขันกีฬาไล่ขิงครับครั้งนี้นะครับ ก็เป็นเงินที่มากพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอามาใช้จ่ายและก็ขอขอบคุณนะครับนิติบุคคลส่วนบุคคลหรืออะไรก็นะครับที่อยู่ในนี้ที่เอื้อความอำนวยแล้วก็มาร่วมด้วยหนึ่งหกพันบาทนะฮะมาร่วมด้วยเป็นค่าอาหารหกพันบาท อาหารนะครับไม่ว่าคณะกรรมการหรือจะผู้ชมก็ได้นะครับทานได้นะครับไปตักทานได้เลยนะครับ นะที่มาไม่ต้องเกรงอกเกรงใจครับถือว่าเป็นเงินงบประมาณของพุทธทางคนจัดเขาหามานะครับทานได้ทุกท่านนะครับทางข้าวต้มข้าวต้มได้หมดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ หรือเด็กๆอะไรก็ได้หมดนะฮะผู้ปกครองก็ได้ด้วยนะครับ น้ำก็ทานได้นะฮะน้ำทานได้เลยเมื่อวานนี้น้ำลงมาเป็นคันรถเลยนะครับมาเอาน้ำไปทานเลยนะครับ
แรกจะดูวุ่นวายนะ